สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวอันลึกซึ้งจากธรรมปทัตถกถาที่สอนให้เรารู้จักแยกระหว่างความรู้กับการปฏิบัติ เรื่องของพระโปฐิละเถระผู้ที่เป็นที่รู้จักในนามคัมภีร์ใบลานเปล่าครับ ตอนที่หนึ่ง พหูสูตรผู้ติดความรู้ ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าพระโปฐิละ ท่านเป็นที่เลื่องลือด้านความรู้ ท่านสามารถท่องจำพระไตรปิฎกได้แตกฉาน เป็นผู้คงแก่เรียนที่เชี่ยวชาญในพระสูตร พระวินัยและพระอภิธรรมครับ ท่านสอนธรรมะเก่งมาก เป็นที่เคารพรักของพระภิกษุและฆราวาสจำนวนนับไม่ถ้วน ทุกคนเรียกท่านด้วยความเลื่อมใสว่า ท่านพหูสูตร หรือท่านธรรมกถึก แต่ถึงแม้จะมีความรู้มากจนแทบจะกลายเป็นคลังพระธรรมเคลื่อนที่ก็ตาม พระโปฐิละกลับมีข้อบกพร่องอยู่หนึ่งอย่าง คือท่านยังยึดมั่นถือมั่นในความรู้ที่ตนมีมากเกินไป และไม่ได้ลงมือปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ทำให้จิตใจของท่านยังคงมีความทะนงตน และยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ตอนที่สอง พระนามที่ทำให้ฉงน พระพุทธองค์ผู้ทรงทราบด้วยพระญาณว่าพระโปฐิละติดข้องอยู่กับตำราและคัมภีร์มากกว่าการละกิเลส จึงทรงใช้อุบายที่เฉียบคมเพื่อกระตุ้นจิตใจของท่าน วันหนึ่ง เมื่อพระโปฐิละเข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้ากลับไม่ทรงเรียกท่านด้วยฉายาอันเป็นที่เคารพเลย แต่กลับตรัสด้วยพระสุรเสียงหนักแน่นว่า มานี่สิ เจ้าโปฐิละ เจ้าคัมภีร์ใบลานเปล่า พระโปฐิละถึงกับตกใจ คัมภีร์ใบลานเปล่าหรือ ตัวท่านเองเป็นถึงผู้ทรงพระไตรปิฎกทั้งหมดไว้ในอก ทำไมพระพุทธเจ้าจึงเรียกท่านเช่นนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสเรียกท่านด้วยพระนามนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งที่ท่านเข้าเฝ้า ทำให้พระโปฐิละเริ่มขบคิดอย่างหนัก จนเหงื่อการไหล ท่านตระหนักได้ว่าความรู้ที่ไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติจนไม่สามารถละกิเลสได้นั้น ก็ไม่ต่างอะไรกับใบลานที่ว่างเปล่าจากอริยมรรคผล ท่านรู้สึกละอายใจอย่างลึกซึ้ง และความทะนงตนที่มีอยู่ก็หายไปจนหมดสิ้น ตอนที่สาม แสวงหาครูอาจารย์ผู้สมถะ พระโปฐิละเถระเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าด้วยใจที่บริสุทธิ์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ตระหนักถึงความผิดพลาดแล้ว ขอพระองค์ทรงโปรดชี้ทางปฏิบัติที่แท้จริงให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระพุทธองค์จึงเห็นว่าจิตใจของท่านพร้อมแล้ว จึงตรัสว่าดูกโปฐิละ จงไปแสวงหาพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่เธอเห็นว่ามีจิตใจสงบ ไม่ติดข้องในลาภสักการะ แม้จะเป็นพระบวชใหม่ก็ตาม แล้วให้เธอไปเรียนกรรมฐานจากท่านผู้นั้น พระโปฐิละจึงออกเดินทางแสวงหาครูอาจารย์ตามพุทธดำรัส ท่านพบกับพระภิกษุผู้เฒ่า ผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย แต่พระพุทธองค์ให้หาพระที่สมถะจนกระทั่งท่านได้พบกับสามเณรน้อยรูปหนึ่ง ซึ่งเพิ่งบวชได้ไม่นาน แต่มีจิตใจที่สงบ และมีปฏิปทาที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ตอนที่สี่ ครูบาอาจารย์ตัวจริง พระโปฐิละเถระผู้ทรงความรู้มากมาย จึงเข้าไปกราบสามเณรน้อยองค์นั้นอย่างนอบน้อม แม้ว่าตนเองจะมีพรรษาและตำแหน่งสูงกว่ามากก็ตาม แล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านโปรดชี้ทางแห่งการปฏิบัติให้แก่ข้าพระเจ้าด้วยเถิด สามเณรน้อยปฏิเสธด้วยความเคารพ แต่พระโปฐิละยืนยันด้วยความจริงใจ สามเณรน้อยจึงตัดสินใจสอน สามเณรน้อยไม่ได้สอนธรรมะที่สลับซับซ้อน แต่ให้พระโปฐิละพิจารณาถึงการละวางอุปาทานในสิ่งต่างๆ โดยเริ่มจากการละทิ้งความยึดมั่นในร่างกาย และที่สำคัญคือละทิ้งความยึดมั่นในความรู้ที่ตนมี พระโปฐิละเถระปฏิบัติตามคำสอนของสามเณรน้อยอย่างเคร่งครัด ท่านละทิ้งใบลานทั้งหมดที่เคยยึดถือและหันมาทุ่มเทกับการปฏิบัติอย่างจริงจัง และในที่สุดด้วยการละวางความถือมั่นในขันธ์ห้าและความรู้ทางปริยัติ พระโปฐิละก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด ท่านตระหนักได้ว่าการปฏิบัติธรรมสำคัญกว่าการท่องจำคัมภีร์เพียงอย่างเดียวอย่างแท้จริง คติธรรมที่ได้จากเรื่องนี้ หนึ่ง การปฏิบัติสำคัญกว่าความรู้ ความรู้ทางปริยัติคือการศึกษาตำราเป็นเพียงสะพานที่นำไปสู่การปฏิบัติ การยึดติดอยู่บนสะพานโดยไม่ข้ามไปย่อมไม่เกิดประโยชน์ การปฏิบัติและเห็นแจ้งในธรรมเท่านั้นคือความรู้ที่แท้จริง สอง ความอ่อนน้อมคือหนทางสู่ปัญญา พระโปฐิละยอมละทิ้งความถือตัว ยอมกราบเรียนกรรมฐานจากสามเณรน้อยผู้มีพรรษาน้อยกว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตนจึงเป็นประตูบานสำคัญที่เปิดไปสู่การเรียนรู้และปัญญา สาม ละวางจากอัตตา สาเหตุที่พระพุทธเจ้าเรียกท่านว่าใบลานเปล่า เพราะท่านยังติดอยู่ในอัตตา คือความถือมั่นในตัวตนและความรู้ การละวางอัตตาเท่านั้นที่จะทำให้จิตบริสุทธิ์และบรรลุธรรมได้ เพราะเราศรัทธาว่า แนะนำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจน้อมเข้าใกล้ธรรมะตามคำสอนของพระพุทธองค์ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นกุศลทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ หากรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ขอเชิญแชร์ต่อให้คนที่คุณปรารถนาดี และกดติดตาม เรายังมีนิทานคติธรรม และธรรมะอย่างง่ายให้ฟังกันอีกนะครับ